วันนี้เราเล่นอัปเดตก็คือแบบใหม่กันนะครับ แต่ไม่ใช่อัปเดตหรอก
คือกวางมันทำนะเนี่ย โย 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 ตึมตึมตึมอืม นี่นะคะสิ่งคริสต์มาสนะคะ ค่ะแคดดี้นะ อันดับแรกนะคะ สองหมื่นห้าคน สองหมื่นห้าคน สองหมื่นห้าก็ได้ ทำไมมีคนน้อยยังอ่ะ อืม อืม มานี่สิ อืมคิดว่ามึงเก่งมากเหรอ วัตเตมาลา มันเป็นแบบนี้สัตว์เลย แต่ถ้าเราก็จะไม่มีนะ <laughs>
D J Remix.
ขณะนี้คุณกำลังฟัง เจ อาร์ พี Remix
แล้วก็ถึงเวลา ไปมองขอบฟ้าที่แสนกว้างไกล
จะไปกับใครละวะ
เรื่องร้ายร้ายที่ผ่านแค่เธอกอดฉันไม่ต้องสนใคร
อ๋อ ไปกับแฟน
แพ็คกระเป๋าเดินทางไปพักผ่อนทั้งตัวและหัวใจ
กระโดดลงน้ำจบ
ภูเขาต้นไม้ชายหาด
แต่มีงานค้าง
ฮ่าฮ่าแล้วไง ให้เธอขี่กวางแล้วลอยขึ้นไปบนพระจันทร์แล้วฉันจะไป ในทุกปัญหาจะมีซานต้าคอยปลอบไปด้วยกันแค่เกาะเอวฉัน
เอาหนึ่งสองสาม
แล้วร้องว่าติ้ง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 แค่ร้องว่าติ้งติ้งแล้วทิ้งทุกอย่างไป ให้เธอมาเต้นดุกจิกจิกจุกจุกจิกยืนกุกกิ๊กเต้นดุกดิกสองคนไม่ต้องสนอะไร ลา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  ลาลา ลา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 
ซานต้า
ว่าไงครับ มีอะไรให้รับใช้
อยากไปเที่ยว
อเมริกา อืม ขึ้นกวางมาเดี๋ยวผมจะพาไป
อยากไปกิน
วาเกล อืม เนื้อเอไฟเดี๋ยวผมจะหาให้
อยากได้กระเป๋า
เอาใบไหน เออ มาเรากุจิอาเมนบอกมา ท่านี้ขอสัญญาทุกสตังค์จะให้เมียผู้หญิงทั้งโลกก็จะเห็นเป็นหน้าเมีย เรื่องกิ๊กหมดห่วงจะมีโอลีเมีย
Only me, only me ให้เธอขี่กวางแล้วลอยขึ้นไปบนพระจันทร์ แล้วฉันจะเป็นซานตาคลอส ในทุกปัญหาจะมีซานตาคอยปลอบไปด้วยกันแค่เกาะเอวฉัน
ไปยังอ่ะ เอาหนึ่งสองสาม
แล้วร้องว่าติ๊ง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 แค่ร้องว่าติ๊งติ๊งแล้วทิ้งทุกอย่างไป ให้เธอมาเต้นดุกจิกจิกจุกจุกจิกยืนกุกกิ๊กเต้นดุกดิกสองคนไม่ต้องสนแล้วร้องว่าติ๊ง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 แค่ร้องว่าติ๊งติ๊งแล้วทิ้งทุกอย่างไป ให้เธอมาเต้นดุกจิกจิกจุกจุกจิกยืนกุกกิ๊กเต้นดุกดิกสองคนไม่ต้องสนอะไร
อ่ะแต่โดกเดะแล้วก็แต่โดกแด
แล้วก็ถึงเวลาบอกลาขอบฟ้า แล้วพบ กัน ใหม่